สวัสดีครับ น้องๆที่รักทุกท่านนะครับ เมื่อเศรษฐกิจไม่ดีจะหันหน้าไปพึ่งใครก็ไม่ได้ ก็คงจะมีแค่ตัวเราเองที่จะต้องช่วยเหลือตัวเอง ดังสุภาษิตที่ว่า ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ว่าแต่จะมีทางไหนที่จะช่วยเพิ่มรายได้ให้กับตัวเราบ้างล่ะครับ หลายคนคงจะมองหาอาชีพเสริมทำเพิ่มจากงานประจำ ซึ่งอาชีพที่เราจะแนะนำก็คือการขายประกันทางออนไลน์ เรามีระบบการสอนทางออนไลน์ทุกวันนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ เรามีห้อง Open House ออนไลน์นะครับ ซึ่งแนะนำอาชีพสำหรับคนใหม่ว่ามีวิธีการทำงานอย่างไรนะ อันนี้เรามีทุกวันจันทร์วันพุธวันศุกร์นะครับ และวันอาทิตย์เวลาประมาณหนึ่งทุ่มไม่เกินไม่เกินหนึ่งชั่วโมงนะครับ อันนี้ท่านที่กำลังมองหาหรือว่าช่วงนี้หยุดงานนะครับสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า นะครับ ก็ไม่รู้จะทำอะไรดีเวลาว่างนะครับนะก็ลองดูคลิปนี้และสแกนเข้าไปฟังดูนะครับ เราได้เชิญบุคคลที่ประสบความสำเร็จในอาชีพที่เขาเริ่มต้นทำงานแล้วประสบความสำเร็จมาแลกเปลี่ยนเพื่อให้มุมมองกับท่านที่มองหารายได้มองหางานที่จะทำให้มีรายได้ยังไงในช่วงของที่เราออกไปไหนไม่ได้นะครับ หลังจากที่ฟัง Open House เสร็จแล้วเราก็มีห้อง บี ที ซี ออนไลน์สอนพื้นฐานสำหรับท่านที่ฟัง Open House Open House มาแล้ว เพื่อเรียนรู้เรื่องพื้นฐานแบบประกันและการทำตลาดว่าจะทำตลาดออนไลน์อย่างไรนะครับ อันนี้เพียงแต่คุณมีมือถือเครื่องเดียวนะครับ คุณก็สามารถทำงานได้แล้วที่บ้านนะครับ วิทยากรที่เราเชิญมานะครับในวันที่วันนี้เนี่ยวันอาทิตย์เนี่ยก็บ่ายสองนะครับ วันนี้เป็นบ่ายสองคุณยงยี เธอนั้นมีรายได้เดือนนึงเป็นล้านนะครับวันที่หกนะครับ ซึ่งเป็น Open House นะครับ เวลาหนึ่งทุ่มเราได้เชิญคุณโบ คุณโบก็เป็นนักขายที่เธอขยันมากนะครับ และเป็นคนที่มุ่งมั่นทำงานประสบความสำเร็จมากเลยทีเดียว วันที่ แปด เมษายนนะครับ น้องแม็กซึ่งเป็นเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จนะครับ การขายประกันภาษี การขายนิติบุคคล เป็นคนที่มีความสามารถมากนะครับ อันนี้ก็มาฟังดูนะครับ เด็กหนุ่มคนหนึ่งเขาใช้เวลาทุ่มเทและทำงานนี้ประสบความสำเร็จได้ยังไงนะครับ วันที่ สิบ เมษายนนะครับ พบกับหญิงแกร่งนะครับ คุณเล็กนะครับ อยู่ที่พัทลุง เป็นเจ้าของสำนักงานนะครับ เธอนั้นหลังจากเรียนจบแล้วเข้ามาสู่อาชีพนี้เลย เธอมีวิธีการทำยังไงนะครับ ที่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ ก็ลองมาฟังดูนะครับ และก็วันที่ สิบสาม ซึ่งเป็นวันเมษาพอดีนะครับ วันที่ สิบสาม ตรงกับวันสงกรานต์พอดีนะครับ ผมก็จะมาพูดถึงว่าจุดเริ่มต้นของอาชีพตอนเข้ามาสู่อาชีพนี้ยังไง และผมทำยังไงจึงยืนหยัดอยู่ได้ถึง สามสิบ ปีนะครับ และก็ตามด้วยคุณคณพจน์นะครับ ในวันที่ สิบห้า เมษายนนะครับ จากคนที่เริ่มต้นเมื่ออายุ สิบแปด นะ จบปั๊บก็เข้ามาสู่ประกันเลย และเขาสามารถทำงานยังไง มีแนวคิดยังไงนะครับ อันนี้ก็ Open House ออนไลน์ ซึ่งบริษัทไทยซัมซุงของเราได้จัดระบบ ออนไลน์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่ไม่รู้จะออกไปไหน ไม่รู้จะทำอะไร ลองดูนะครับ ผมรับรองการันตีว่าคุณได้ประโยชน์แน่ๆนะครับ จากการที่คุณเข้ามาฟังออนไลน์นะครับ พบกันนะครับ แล้วมีอะไรก็พูดคุยกันนะครับ เข้ามาออนไลน์ก่อนสแกนเข้ามาและฟังครับ ขอบคุณครับ